สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พามาชมทุเรียน มงคลนะครับเห็นบอกว่าวันนี้มี โปรโมชั่นนะครับ มีโปรโมชั่นแพ็คละห้าสิบบาทโอ้โหเข้ามานี่ หอมเลยนะครับ
เลือกซื้อได้เลยนะครับแพ็คละห้าสิบบาทนะครับ
พอเข้าพอเข้ามานี่หอมกลิ่นทุเรียนเลยนะครับ
ตกแต่งนะครับจำกัดหนึ่งท่านต่อสองแพ็คนะครับ
มาดูกันนะครับแพ็คละ ห้าสิบบาทนะครับนิ่มๆเลยนะครับ อันนี้แพ็คละห้าสิบบาทเองนะครับอันนี้ อันนี้แพ็คละห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ ตรงนี้โปรเกรด เอ เอ เลยนะครับสามร้อยจ่ายสองร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้แพ็คละสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท นี่ครับโปรนะครับสามร้อยบาทแต่จ่ายแค่สองร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับแพ็คละสามร้อยบาทตรงนี้ มาดูกันตรงนี้โปรอะไรครับในแพ็คโลละ หกร้อยเก้าสิบจ่ายห้าร้อยเก้าสิบนะครับ โอ้ได้กลิ่นทุเรียนหอมฉุนเลยครับที่นี่ แหม ตัวนี้ก็หนึ่งกกเช่นกันนะครับ โอ้น่าสนใจครับตรงนี้นี่น่าสนใจกว่าตรงห้าสิบบาทนี่แหละครับแต่ว่านิ่มนะครับคุณผู้ชม อ่าตรงนี้เป็นแพ็คละสองร้อยบาทนะครับอันนี้สองร้อยแต่แบบนิ่มนะครับอันนี้ ห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ห้าสิบบาท เขาบอกว่ามันเป็นทุเรียนแบบนิ่มๆนะครับถ้าใครชอบนิ่มหรือจะเอาไปทำ ข้าวเหนียวทุเรียนนี่ก็สุดยอดเลยนะครับ ทางโน้นก็ อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดครับจัดโปรมื้อนี้มื้อเดียวบ่ครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
แต่วันนี้จัดโปรวันนี้วันเดียวบ่
ร้าน อ่าร้านทุเรียนมงคลโปรโมชั่นมีทุกวันแต่ว่าโปรแต่ละวันไม่เหมือนกัน
โอ้วันนี้โปรห้าสิบบาท
โปร อ่าโปรวันนี้ห้าสิบบาทแล้วก็จะมี on tour นะครับตอนนี้ลูกค้ากำลังติดคือ
โอ้
on tour
on tour ที่ไหนครับ
อ่าจะไปทุกอำเภอนะครับวัน้นี้ไปอุทุมพรพิสัยนะครับตลาดแตกคำนาโลตัสนะครับคนเยอะมากนะครับ
โอ ครับ โอ้นาโลตัสอุทุมพรคนเยอะมากเลย
ใช้เวลาสองชั่วโมงหนึ่งคันรถไม่พอ
ครับ ครับ โอ้
ครับอุทุมพรพิสัยพรุ่งนี้เจอกันขอวังยโสธร
สองชั่วโมงนะ อำเภอขอวังวันพรุ่งนี้อ๋อครับ
ครับพรุ่งนี้วันที่สิบแปดเมษายนครับ
อำเภอขอวังจังหวัดยโสธรนะ
เจอกันขอวังครับ
อ๋อโอเคครับสำหรับข้อมูลขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวมาดูทางนี้คือเครื่องจักรฟันเฟืองนะครับทางนี้
ครับ
ทางนี้คือการแพ็คเตรียมไปไหนครับเนี่ย
อันนี้สำหรับขึ้นหน้าร้านครับ
อ๋อหน้าร้านนะครับอันนี้คือ เตรียมความพร้อมไว้ที่หน้าร้านนะโอ้งามๆเลยพี่น้องครับทุเรียนยางงามเลยเดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ครับ ทั้งที่ทุเรียนมงคลนะครับคุณผู้ชมครับร้านทุเรียนมงคล อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้มีโปรโมชั่นเพิ่นนะครับห้าสิบบาทครับมื้อนี้แพ็คละห้าสิบบาทนะครับโปรโมชั่นเพิ่น โอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับนี่ครับหนึ่งกกนะครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งกกเลย อ่ะเดี๋ยวผมก็สิไปเลือกทั้งพุ่นนะครับพี่น้องไปอุดหนุนเพิ่นนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งทั้งพี่ครับมา ทางนี้เดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ครับผมสิเอาตัวใดดีเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับคุณผู้ชม หนึ่งกกทั้งนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ เลือกกินแบบแบบพอดีนะครับ พี่น้องครับ อ่าห้ามกดทุเรียนค่ะเพิ่นว่าให้เบิ่งเอาเลยบ่ครับ กดบ่ได้ <laughs> สามร้อยจ่ายสองร้อยห้าสิบบ่ครับตัวนี้ แม่นบ่ครับ
แม่นจ้า
อันนี้พอดีกินบ่ครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้พอดีกินบ่
จะค่ากันค่ะ จะมีพอดีทานมีกรอบนอกนุ่มใน
โอ้ค่ากัน แต่ว่าตัวนี้นี่คุณภาพเลยบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นคุณภาพเดียวกันค่ะ เกรดสามเอเหมือนกันต่างกันแค่ภูเล็กภูใหญ่
บ่ อ๋อตัวนี้จะภูใหญ่
ถ้าตัวนี้เขาจะเขียนกำกับไว้ว่าพอดีทาน
เออ
หรือว่ากรอบนอกนุ่มใน
เท่าไหร่ก็ราคา
อันนี้แพ็คละหกร้อยเก้าสิบจ่ายห้าร้อยเก้าสิบถ้าซื้อสองแพ็คจ่ายหนึ่งพัน
อ๋อนี่บ่ครับ อ๋อพอดีทานเนาะ เออโอเคโอเคเอาตัวนี้แล้วก็นี่ โอ้เนี่ยนะ สุดยอดครับคุณผู้ชมเอาอันไหนดีครับคุณผู้ชมเลือกไม่ถูกเลยนี่ อ๋อ เอา เอาเลือกเอาแพ็คนี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละครับแพ็คหนึ่งนะครับพี่น้องครับอ่ะไปแล้วครับพี่น้อง